โอเคแล้วมาครับด่วนพิเศษอุตรดิตถ์ขบวน 9จากทางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่ครับ วันนี้รถนี้ไม่จอดรับส่งที่บางนาครับ โอเคนะครับ โอเคยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวรอ9แล้ว เดี๋ยวถ่ายขบวนอีกขบวนหนึ่งคือ52ครับ52เดี๋ยว51ก็เดี๋ยวถ่ายเนาะ กันนี้ก็อยู่ผมอยู่ยาวๆไปอ่ะทวนอ่ะ โอเคคิวเราจะคิวว่าครับคืออะไร